ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์เครื่องดื่มน้ำชาเขียวผสมวิตามิน ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้ระวังปากพาซวย
ถ้าไม่สนิทอย่ามาติดกวนตีนอย่าให้คิดได้วีนเดี๋ยวสกินเบ้าตาถ้าไม่รู้จักอยากจะงัดก็จัดมามัดไม่ได้เกาะแต่มานะขอเตือน
ไว้แบงค์สอนรามตอบว่าราศี มังกร
พี่แมน
อันนี้คือแบงค์อิงจากพี่สาวนะครับ เพราะว่าพี่สาวแบงค์เกิดราศีมังกรแล้ว คือพี่น้ำเพชรนะครับเขาเป็นคนที่แบบว่าพูดตรง แล้วพูดค่อนข้างที่แบบค่อนข้างพูดจาแข็งๆตอนเนี้ย พี่น้ำเพชรกับแบงค์เป็นหัวหน้าของคณะอย่างเงี้ยครับบางทีลูกน้องทีมงาน แบบทำงานไม่ดีอย่างเงี้ยพี่น้ำเพชรเขาก็ จะพูดเลย จะบ่นเลยจะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยดูแบบว่าอาจจะมีความใจร้อนเข้ามาด้วยแบงค์ก็เลยคิดว่าบางทีการที่พูดตรงอย่างเงี้ยแหละครับอาจจะทำให้แบบเกิดเรื่องได้หรืออะไรได้
ดาวตอบว่าราศี พฤษภแจ็ค เรื่องปากพาซวยอะเนาะ ทำไมมันไปลงที่แจ็คล่ะจ๊ะ
จริงๆอะเกือบจะตอบตัวเองแล้วค่ะพยายามหาคนที่รู้สึกว่า ต้องพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราเป็นดีเจเป็นพิธีกรเราพูดเยอะเราก็มีสิทธิ์พลาดเยอะกว่าคนอื่นแต่ทีเนี้ยมันไม่อยากถูกที่เราไงเราก็เลยโยนไปให้คนที่พูดเยอะลองลงมา
แล้วน่าจะซวย
พูดไม่เยอะนะพูดแค่พักสักครู่ครับพักสักครู่ครับ
ละครเล่นละครพูดว่าไงบ้างเล่นละคร
นายเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ล่าสุดช่อง3ให้ไปเล่นอีกเรื่องแล้วเพราะว่าดู12ราศีบอกน้องพี่สงสารน้องมาก เห็นน้องไปออก12ราศีบอกว่าเล่นละครมีแต่พูดว่านายเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับอันนี้ไปเล่นเรื่องใหม่เลย ฉากแรกตายเลย
ตอนนี้มันพูดกลับแล้วเป็นยังไงพูดเยอะยังพูดเยอะยัง
ก็คือเป็นแนวแบบว่าผู้กำกับคือเราจะเขียนบทกับไอ้คุณเอ็กซ์แล้วก็คุณหม่ำเป็น produce เรื่องตลกเนี่ยคุณหม่ำอยู่แล้วแต่เรากำกับ แดงพระโขนง31มีนา
มันรีบเร็วมาก
ใช่ครับ
ทุกอย่าง character นะเปลี่ยนๆมาถึงพี่เจเน็ตค่ะ
ปีของมันจริง
แล้วพี่เจเน็ตตอบว่าราศี
เดิมค่ะ
ตัวเอง
เพราะว่า
ทำไมจ๊ะ
พี่เป็นคนพูดเยอะ พูดเยอะเจอลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยการที่เราใช้คำพูดทุกวันอะไรอย่างเงี้ย หรือร้องเพลงไลฟ์หรือทำอะไรก็ตามบางทีอาจจะเผลอ
อาจจะพลาด
ดราม่าใช่ค่ะ
โอเค
ก็จริงๆในวงการเนี่ยมันสามารถเกิดได้กับทุกคนแหละบางเรื่องแบบเอ๊ะเราก็เคยพูดอย่างนี้ประจำแต่อยู่ดีเอ้ย
ทำไม
เป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่องได้เนาะ
เป็นเรื่องซะงั้นจริงๆต้องดูเจตนาเป็นหลักเจตนาที่ซ่อนอยู่ที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าสอนนะต้องดูเรื่องเจตนาเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นคนเราต้องใช้สติให้ดีโยม
อาจารย์
คือบางทีเนี่ยบางคนก็คาดหวังเอาไว้เยอะว่าตอนที่เราอยู่เนี่ยพอออกไปแล้วสึกออกไปแล้วเนี่ยจะไปช่วยเหลือสังคมทำอะไรพอเราพลาดไปคนก็เหยียบย่ำอยู่แล้ว
ไก่มาท่านครับ เช้าไงเวลาพระบิณฑบาตไก่มาไก่ตัวผู้ไก่ตัวผู้
เฮ้ยเหมือนว่า
เอานั่นนี่ไก่ตัวผู้นั่นไก่ตัวเมีย
ไหนไก่ตัวผู้จีบไก่ตัวเมีย อะไร
ผมต้องมาดูอะไรแบบนี้ คือผมมารายการต้องมาดูไก่ทะเลาะกันผม
พี่คิง
พี่คิงตอบว่าราศี
มีนราศีมีนพี่เกรซ
คุณเกรซวรินทร์ครับเขาเป็นกัปตันทีมสตาร์ไรเดอร์ ทีมฟุตบอลของผมผมเป็นลูกน้องเขาในทีม เขาจะด่าจะว่าใครก็ได้แต่ทุกวันนี้ปากของเขาจะพาซวยก็เรื่องนี่แหละครับเรื่องลูกสะใภ้ให้กับแม่กุ้งนี่แหละ ผมเชื่อว่าพอสาวคนไหนเข้ามาปุ๊บแล้วเขาไปพูดบอกกับสื่อว่าคนนี้ไม่ใช่ครับผมไม่ได้คิดอะไรกับเขาครับเนี่ยปากพาซวยจะทำให้แม่ไม่ได้ลูกสะใภ้ครับ เกรซวรินทร์
เกรซวรินทร์
แล้วพี่แมนตอบว่าราศี พฤษภแจ็ค
ครับทำไมถึงเป็นแจ็คครับ
แจ็คเป็นน้องรักครับ ก็เลยเป็นห่วงช่วงนี้เพราะเขาไปหลายทางเหลือเกิน เดี๋ยวไปเพลงเดี๋ยวไปพระเดี๋ยวไปผู้กำกับ คราวนี้เนี่ยการเจรจาเขาก็จะมากคนมากความขึ้นนะฮะไปเจอกับการที่ต้องมากำกับคนหรืออาจจะมีเรื่องกับนักแสดงหรือการติดต่ออะไรต่างๆเพราะแจ็คนี่เขาทำงานเยอะช่วงนี้ พี่ก็เลยเป็นห่วงคิดว่าน่าจะเป็นแจ็ค
น้องฟิล์มตอบว่าราศี ต้น ตัวเองทำไมตัวเอง
อย่าง
ฟิล์มช่วงนี้ก็คือละครเพิ่ง on ไปค่ะก็ได้มีโอกาสแบบว่า สัมภาษณ์สื่อเยอะขึ้นจากที่ช่วงโควิดก็อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังคำพูดหน่อย
เอ้ยแต่แค่ตอบเรื่องความรักคงไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่เป็นไรแต่หมายถึงวิธีการโปรโมทละครหรือว่าอาจจะแบบถามถึงประเด็นอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ถ้าจะมีเรื่องอะไรพาซวยในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องคำพูด
แต่พี่เกดตอบว่าราศี
ราศี
เน่พี่คิงก่อนบายอ้าวตอบกันไปตอบกันมา
ทำไมอ่ะทำไม
พี่คิงเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษไม่ว่าจะเป็นเสียงไก่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสียงใครนะเมื่อกี้พระ
พยอม
และสำคัญเวลาอยู่ในกลุ่มในแก๊งเขาชอบทำเสียง
ไอ้ยังไงทุกคนก็อยากให้ทุกคนรักกันอยู่แล้วใช่ไหมประเทศชาติก็ต้องไปได้อยู่แล้วนะจ๊ะ
ก็เลยคิดว่าอะไรแบบนี้เวลาเขาอาจจะเลียนแบบไปเรื่อยๆแต่ว่ามันเป็นเพื่อความบันเทิงนะแต่มันสามารถที่จะมีคน เข้าใจผิดแล้วก็สามารถเป็นดราม่าได้
แล้วมีนตอบว่าราศี จบแจ็ค
จบ แจ็ค
ขอบคุณมากครับ
เป็นผู้กำกับแล้วไงแล้วทำอะไรหลายอย่างผู้กำกับก็จะต้องมีปากเสียงกับนักแสดง แล้วนักแสดงก็อาจจะแบบไปพูดต่อไปอะไรต่อเผื่อไปทะเลาะกับช่างแต่งหน้านู่นนั่นนี่อีกผมว่าน่าจะมีเรื่องใหญ่และที่สำคัญเลยคือก่อนเข้ารายการเขาชวนผมไปเที่ยวผมว่าอันนั้นแหละน่าจะซวยของจริงแล้ว ผมเลย
ไปเที่ยวอะไรฮะเนี่ยชมน้ำตกธรรมชาติอย่างเงี้ยเหรอฮะ
จะพาไปที่มันมีหมอกใช่ไหมพี่
มีหมอกคือตอนนี้บางร้านน่ะถ้าไม่มีหมอกควันอะไรพวกเนี้ยมันจะอันตรายครับ
หมอกมันเป็นยังไงบ้างหมอก
คือบางร้านเนี่ยถ้าไม่มีควันฆ่าเชื้อเนี่ยอันนี้น่ากลัว ก็เลยจะแนะนำให้น้องไปเปิด โลกครับ
ไปทะเลหมอกครับไปทะเลหมอกครับ
5 4 3 2น้องต้องมีเหตุผลนะ
ไม่ต้องห้าใหม่เขาใช้เมื่อกี้แหละ แล้วแพรวาตอบว่าราศี มิถุนพี่แอรินนี่ก็จงรักภักดีกับพี่แอรินเนาะ ทั้งข้อดีและข้อไม่ดีก็ให้แอริน
ใช่รักมาก
คิดว่าอาจจะเป็นพี่สาวเราเพราะพี่สาวเราเป็นแบบสไตล์แบบฝรั่งนิดนึงอาจจะมี เด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่บางคนไม่เข้าใจในศัพท์ภาษาไทยของเขา ใช่ไหม
แต่จริงๆเจตนาดี
ใช่แต่เจตนาดี
ก็ตอบแอรินนะคะมาถึงปั้นจันค่ะ ทำไมอ่ะเรื่องอะไรแบบนี้ทำไมรับเองเหรอ
คือ <coughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างพูดมากชอบแซวชอบอะไรแบบนี้ครับ แล้วหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้เจอสื่อเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าไปเจอเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยหลุดพูดอะไรเดี๋ยวนี้มันเซนซิทีฟมากไงเรา แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมเป็นคนที่ต้องมีสติในการทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าด้วยสันดานนะครับ มันก็ยังเป็นสันดาน มันเปลี่ยนไม่ได้ เราก็เลยเลือกที่จะแบบ ถอยออกมาอีก step นึงก็คือเล่นให้มันน้อยลงแค่นั้นเอง
แต่มันก็คือเสน่ห์ของคุณนะเราชอบนะ
น่าจะเป็น ราศีผมเพราะราศีผมเป็น ราศีช่างเจรจาช่างพูดเหมือนกัน
รู้เยอะซะด้วย
นะ
แต่ไม่รู้ชะตาตัวเอง
มาถึงร่วมกับ
แดงพระโขนง
ขอบคุณครับ
ตอบว่าราศี ตัวเอง
ตัวเองนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับพี่มดดำแล้วก็จะดูดวงทุกคืนเขาก็จะมีทักช่วงเดือนมีนาเนี่ยแล้วก็เมษาเนี่ยระวังเรื่องปากเรื่องคำพูดก็เลยตอบละตัวเองครับเพราะว่าไม่อยากไปว่าคนอื่นอยากให้มันลงที่ตัวเองครับ
โอ้โห
พระเอกเฉยเลย
ปลอมมาก ไอ้บอกปลอม
ปลอมและแอรินตอบว่าราศี เมษ
เกรซ
ไม่ใช่อะไรคือไม่ได้จะแช่งพี่เกรซหรืออะไรนะคะแต่รู้สึกว่าตอนนี้มันมีคนพูดถึงพี่เกรซเยอะมากด้วยประเด็นข่าวหาลูกสะใภ้หรือพี่เกรซก็อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาเยอะๆแล้วก็แบบไปรับปากคนนู้นทีคนนี้ทีแล้วแบบความจริงมันแดงขึ้นมาอะไรอย่างงี้
คำว่าปากพาซวยอ่ะอาจจะเป็นการพูดคิดถึงเหมือนกันจ้ะ
เหมือนกันแล้วแบบส่งแชทเหมือนกันให้หลายๆคนอย่างนี้หรืออะไรอย่างนี้
หรือความจริงมัน
ใช่
มันก็เลยซวยไง
มันแดงแล้วเนี่ยแดงแล้วมันแดงแล้วมันแดงแล้ว 37 มีนาคมฝากด้วยนะครับ
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังปากพาซวยคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G Q Press Brightening Booster Serum
อาจารย์ลิงฟันชิง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังปากพาซวยคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี มีนครับ เขาเหรอ ใช่ตัวเอง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังปากพาซวยได้แก่ชาวราศีมีน คือมันไม่ใช่แค่ปากพาซวยนะครับเอกสารนิติกรรมสัญญาการติดต่อซื้อขายเนี่ยหรือการติดต่ออะไรกับใครต้องระวังครับ ยิ่งในห่วงช่วงเวลานี้เนี่ย การล่อลวงทาง สื่อโซเชียล ซื้อแล้วไม่ได้ของ ของไม่ตรงปก หรือเป็นประเด็นทั้งการชักจูงชักชวนเล่นหุ้นเล่นแชร์น่ากลัวครับเพราะดาวพุธ อันเป็นดาวตัวแทนการติดต่อสื่อสาร การซื้อการขายเนี่ยโคจรเป็นวินาศ ดาวพุธแปลว่าปากการเจรจาโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธ เพราะฉะนั้นประเด็นเลย ในห่วงช่วงเวลานี้ชาวราศีมีนจะต้องระมัดระวังเพราะดาวพุธดวงดังกล่าวโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาบางทีการทักอะไรออกไปเดี๋ยวนี้คนอารมณ์ร้อนครับมีเรื่องได้ง่ายๆ หรือในช่วงเวลานี้ต้องระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับอาหารการกินเกี่ยวข้องกับปากปากจะเป็นแผลปากนกกระจอกอย่างเงี้ยนะครับหรือมีการติดเชื้อที่ปากต้องระวังหมดเลยครับการทำนิติกรรมสัญญาติดต่อสื่อสารต้องระวังเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่ บางเรื่องเป็นข่าวเป็นประเด็นเนี่ย ใครเนี่ยเป็นคนดังหรือมีชื่อเสียงที่เก่ารู้เลย ไม่กี่วันมันก็จากไป ออกมาโต้มาหลายจบเลย เปิดประเด็นไม่จบไม่สิ้นในช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีมีนเนี่ยต้องเก็บเนื้อเก็บตัว ระวังนิติกรรมสัญญาเอกสาร อย่าไปค้ำประกันหรือรับรองใครอย่าให้ใครหยิบหรือกู้ยืมเงินระวังปากด้วยการเจรจาและใช้สีผึ้งทาปากอธิษฐานของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะครับ เพื่อเป็นมหามงคลเสน่ห์เสริมดวงชะตาราศีเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ระวัง ปากพาซวยได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ
ถ้าไม่สนิทอย่ามาติดกวนตีนอย่าให้คิดได้วีนเดี๋ยวสัก
เนี่ยแหละ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าปากพาซวยที่บอกว่าตัวเองโสดแล้วมันไม่ได้โสดจริงๆ
มีการปลอม
ไม่ปลอมอันนี้เรื่องจริง
โสดจริง
โสดจริงๆครับ
สเปคของแม่กับลูกตรงกันไหมขอถาม
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องที่คุณแม่โพสต์น้องชายเป็นคนโพสต์จริงๆก็เป็นเรื่องที่แบบพวกเราในบ้านอ่ะก็คุยกันขำขันเรื่องแบบนี้อำกันเล่นๆแล้วก็แบบก็เรียกว่าน้องชายก็เป็นการตลาดที่บ้านนิดนึงแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วคือแม่จะแล้วแต่เรา แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนหรือว่าอะไรคือแล้วแต่เรา
เคยพาไปเจอแม่สักคนไหม
อุ้ยคำถามนี้ตอบยากนิดนิด
อะไรนะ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 
อุ้ย
เคยพาไปเจอแม่บ้างไหมแบบว่าสาวที่เราถูกใจอ่ะ
อะไรนะ <laughs> มีเคยมีแต่ว่า นานแล้วแต่ว่าต้องบอกว่าแบบเรื่องนี้คือผมก็คุยกับที่บ้านนะการที่เราจะเลือกใครสักคนที่มาอยู่ข้างๆเราตลอดชีวิตเราต้องเลือกให้ดี
ถูกต้อง
แล้วที่สำคัญคือตัวผมเองอ่ะผมแค่ยังรู้สึกว่าที่ผ่านมา ที่เคยมีความรักมาบางครั้งเราเห็นถึงข้อบกพร่องของตัวเองแล้วเราเลยรู้สึกว่าตอนนี้ตอนที่เรายังไม่มีใครอ่ะก็ รู้จักตัวเองให้เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบ ก็เลยยังไม่รีบที่จะมีใครใช่ครับ
งั้นขอทราบสเปคของเราดีกว่า
คุณเจาะลึกเหมือนกันนะวันนี้
อยาก
ผมยาวผมสั้นผิวขาวผิวเข้มผิวดำ
โอเคสวยน่ารักอันนั้นมันเป็นที่ดึงดูดสายตาอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญที่จะทำให้ไปกับเราได้ตลอดรอดฝั่งผมมองว่ามันเป็นในเรื่องของทัศนคติความคิดมากกว่าว่าเขาปฏิบัติกับคนอื่นยังไงผมชอบคนใจดี ใช่ผมชอบคนใจดีก็ผมว่า เอาที่ลักษณะคล้ายๆเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราชอบไปปฏิบัติให้คนอื่นตลอดอย่างนี้ใช่ไหม
ผมสาย support
สายดูแลใครที่สนใจนะ ก็สมัครเข้ามาได้ที่ไหนฮะ
ห้างทองของไทยเจ๊กุ้ง
40 บาทจะไปอยู่ที่ใครต้องติดตาม
คือนี่ต้องพูดตรงนั้นตั้งแต่ตอนที่แบบว่ามีข่าวไปครับอันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนมากเลยคือมีทั้งจริงจังทั้งเล่นๆส่งไปจริงๆส่งบอกว่า เคยเรียนที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนเรซูเม่เหมือนสมัครงานกับแม่กุ้งแต่ขอเป็นลูกสะใภ้
ที่ส่งไปไม่มีเข้าตาเลยเหรอ
มีไหมมีหยิบมาดูสักแบบเอ้ย
มีไหม
เราเห็นถึงความหวังดีเห็นถึงความที่เขาชื่นชอบเราอย่างนี้ดีกว่าก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
แต่ปากพาซวยแบบนี้มันต้องมีเครื่องรางของขลังอะไรหน่อยไหมอาจารย์
ลูกนิมิตพระราหูสถาบันพยากรศาสตร์นะครับดวงชะตาจากร้ายจะได้กลายเป็นดีนะครับสีพึ่งขุนแผนมนตรานาคราชนะครับพูดจาสิ่งใดจะได้มีแต่คนรักคนเมตตามอบให้เกสด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้แค่นี้คนก็รักคนเมตตาเยอะอยู่แล้วแต่เอาเครื่องรางของขลังไปอีกเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วสำหรับข้อนี้นะคะมีคนตอบถูก2คนค่ะนั่นก็คือพี่คิงแล้วก็แอรินแต่ว่าพี่คิงค่ะตอบถูก2ข้อเพราะฉะนั้นไม่ต้องจับช่อง
ตกใจนะคือแบบเราเองเป็นคนที่เวลาพูดอะไรเราก็มีสติอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่เราไม่รู้หรอกเนาะว่าวันหนึ่งมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงที่เหมือนแบบ คอยเตือนสติคอยเตือนใจเราไว้แล้วกันอย่าไปปากดีที่ไหน
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
นี่
มากระดวงตอบถูก2ข้อไม่ต้องแย่งกับใคร
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะพี่คิงค่ะคือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทยค่ะเชิญลิซ่าค่ะ
สวัสดีลิซ่าเห็นไหมลิซ่า
รับทรัพย์ไปจุกจุก
ก็ขอให้อยู่ประคับประคองกันไปใช่ไหมขอบคุณค่าเทอมที่จะไปให้ลูกด้วย
โอเครับ10,000
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะ และขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ราศีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้เราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้